สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง กัน โอเคสำหรับยูโรนะครับ ไปดู trade setup กันนิดนึง เมื่อวานนี้นะครับ ถ้าเรากลับไปดูภาพใหญ่นิดนึง เราจะเห็นว่าเราเทรดอยู่เหนือ Balancing ห้า วันนี้ ถูกไหมครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็บอกไว้ด้วยว่าการที่ตลาดไม่สามารถ break high ของวันวันนี้นะครับ ขึ้นไปได้ตอนที่ราคากลับลงมาแล้ว buyer กลับเข้ามา active เนี่ย มันเบรกขึ้นไปไม่ได้ เป็น warning sign สำหรับ buyer นะครับ warning sign อะไร warning sign ตรงที่ว่าการ break out ออกจาก balancing ห้า วันนี้ มันอาจจะเป็นฝีมือของ weak buyer ไม่ใช่ stronger buyer นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเอาไว้ ถ้า seller เห็นแบบนั้น มันจะเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับ seller ที่จะกลับเข้ามา short แล้วเอาตลาดนั้นกลับเข้ามาเทรดอยู่ใน balancing เดิมนะครับ แล้วก็มีโอกาสด้วยที่จะกลายเป็น fail breakout pattern นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราคุยกันแบบนี้ เราต้องมาดูตอน real time อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามัน confirm ไอเดียหรือเปล่า แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย การ short เหนือ initial support ยังเป็นความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะเรายังไม่รู้แน่ว่ามันจะ fail breakout หรือไม่ ตราบใดที่มันยังไม่เบรกลงมาใต้ initial support buyer สามารถกลับเข้ามา active ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเริ่มเห็นค่อนข้างเคลียร์มากยิ่งขึ้นนะครับ ในระหว่างที่ตลาดนั้น develop ไปเนี่ย ก็คือ หนึ่ง ตลาดนั้นเกาะอยู่ใต้ mid point V WAP ตอนที่ pullback กลับขึ้นไปก็ pullback กลับขึ้นไปไม่ถึงแค่ mid point V WAP เอง ก็คือกลางทางก็กลับขึ้นไปไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแบบนี้ไอเดียที่เราคุยกันก่อนหน้านี้มันเริ่มเห็นเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่มันกลับลงมา test initial support หนึ่งครั้ง สอง ครั้งหลักๆเนี่ย ตอนที่มัน pull back กลับขึ้นไปมันก็ขึ้นไปไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเรา confirm ได้ในระดับสูงว่า buyer ค่อนข้าง weak นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารอคอยคือเรารอคอยให้ราคานั้นมัน break initial support ตอนที่ break short ได้เลย ตอนที่มันพุ่งลงมานะครับ เราจะเริ่มเห็น stop run ค่อนข้างชัดเจน ตลาดจะพุ่งนะครับค่อนข้างชัดเจน จากนั้น lock profit ตอนที่ลงมาถึง support zone อันที่ สอง นี้นะครับ ตอนที่ break support zone นี้เนื่องจากว่ามันมี momentum support zone ที่อยู่ใกล้ที่สุด มีสิทธิ์ที่จะเอาไว้ไม่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถ lock profit ได้ที่นี่ จากนั้นรอ short อย่างเดียว ไม่เทรด long side นะครับ พอกลับขึ้นไปที่ area breakdown short อีกรอบหนึ่งได้ target ที่เดิมก็คือที่ support zone นี้นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้ ถึงแม้ว่าตลาดนะครับ short term จะเป็น neutral แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าถ้าเราเทรดอยู่ใน fail breakout pattern ปกติ target ของ fail breakout pattern คือขอบล่างของ balancing area เลยนะครับ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าหากว่า seller กลับเข้ามา active อีกครั้งหนึ่ง แล้วราคาถ้าลงมาถึง initial support น่าจะมี reaction ที่นี่ เพราะถ้าสังเกตดูดีๆ มันไม่ใช่เพียงแค่ initial support zone เท่านั้น มันยัง confluent กับ เอช บี เอ็น แล้วก็ naked V P O C ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า seller กลับเข้ามา active อีกรอบนึง แล้วลงมาถึง area แถวนี้น่าจะเห็น reaction ไม่มากก็น้อย ไม่น่าที่จะผ่านลงไปเฉยๆนะครับ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นสามารถเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone แล้ว hold อยู่เหนือ initial resistance zone ได้ fail breakout pattern จะจบไปนะครับ จะ invalidate ไปเลย แล้วตลาดก็จะกลับเข้าสู่ balancing phase แท้ ซึ่ง short term bias ก็จะเป็น neutral ตามปกตินะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับ pound dollar เมื่อวานนี้ไม่มี trade setup ที่ดีมากพอถ้าเราคิดถึงเรื่อง reward to risk ratio นะครับ เพราะอย่างที่เคยบอกไว้หลายครั้ง ถ้าหากว่าตอนประมาณ London Session ราคานั้น pull back กลับขึ้นไปสักหน่อยนะครับ ขึ้นไปสู่ resistance zone นี้เราอาจจะมีโอกาสที่ดีในการ short แต่พอมันขึ้นไปไม่ถึงโอกาส short มันไม่มีละ แล้วการที่ตลาดนั้นเทรดอยู่ตรงกลาง range ของ balancing range แบบนี้ อย่างที่เคยบอกหลายครั้ง มีความเสี่ยงสูงในการเทรดนะครับ เพราะฉะนั้นไอเดียนี้ก็ apply วันนี้เช่นเดียวกัน เราจะเห็นว่าตลาดกลับมาเทรดอยู่ตรงกลาง range พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เห็น trade setup ที่ดีมากพอที่ชัดเจนมากพอ การหลีกเลี่ยงที่จะเทรดกลาง range แบบนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่า good trade location เวลาที่ตลาดนั้น balancing มันอยู่ที่ขอบบนและขอบล่างของ balancing area นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar สำหรับทองคำนะครับ เราจะเน้นไปในการ short เมื่อวานนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พอเราเห็นราคามันทะลุ initial support รวมถึงเป็นขอบล่างด้วยนะครับของ balancing area นะครับ ตอนที่ pullback กลับขึ้นไปสู่ midpoint วี แวป short ที่นี่ได้เลย ถ้าไม่ทัน short อีกรอบหนึ่งตอนที่มันเบรกอีกรอบหนึ่งลงมาใต้ balance area แล้วก็ initial support นะครับ จากนั้น lock profit ที่ support zone ต่อไปได้เลย มี trade setup เดียวที่ make sense ที่สุดถ้าคิดถึง reward to risk ratio นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเห็น ทองคำนั้น break down ลงมาใต้ balancing หก วัน แต่ด้วยความที่ว่าด้านล่างเป็น weekly balance low เพราะฉะนั้นเนี่ย first test ตอนที่ลงมา เราน่าจะเห็น reaction ซึ่งเราก็เห็นอยู่นะครับ ยังไงก็ตามวันนี้ถ้าราคายังโฮอยู่ใต้ initial resistance มีสิทธิ์ที่จะเบรกลงมาทำ daily new low แต่ถ้าลงมาถึง support zone นี้ ซึ่งเป็น weekly balance low เราก็น่าจะเห็น reaction เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอน first test นะครับสำหรับทองคำในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคานั้นสามารถเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ยังไงก็แล้วแต่ resistance zone ด้านบนบน seller ยังสามารถ active ได้อยู่ สถานการณ์จะเปลี่ยนไปกลายเป็น fail breakdown pattern ก็ต่อเมื่อราคา break high ของเมื่อวานนี้ขึ้นไปได้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำในขณะที่ดาวโจนส์นะครับมี trade setup ทั้ง สอง ฝั่ง ถึงแม้ว่าเราจะมี short term bias เป็น neutral bullish ก็ตาม แต่เนื่องจากว่าตลาดนั้น development ตอน real time ให้เราเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ เราจะเห็นว่าราคานั้น hold อยู่ใต้ mid point V WAP ตั้งแต่ช่วง London Session แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ราคามัน back กลับขึ้นไป test mid point V WAP สามารถ short ได้ stop loss ไม่จำเป็นต้องวางไว้ที่ initial resistance zone ก็ได้นะครับ วางให้สูงมากพอ เพื่อที่มีพื้นที่ให้มันสวิงสักนิดนึงนะครับ จากนั้น take profit ที่ initial support ไม่ใช่เพียงแค่นั้น เนื่องจากว่า short term bias เป็น neutral bullish การเทรด long side ที่ initial support ก็ make sense นะครับ จากนั้น take profit ที่ mid point V WAP รอนิดนึง ดูซิว่ามันจะขึ้นไปต่อได้ไหมนะครับ พอขึ้นไปต่อไม่ได้ ทะลุ yesterday V P O C แล้ว back กลับเข้ามา ขึ้นไป test อีกรอบหนึ่ง short ที่ yesterday V P O C target ที่เดิม initial support โอเค ตอนนี้ เนื่องจากว่าตลาดนั้น break low ของเมื่อวานนี้ลงมาได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดกลับเข้าสู่ balancing phase โดยเบื้องต้น area ที่มัน balancing น่าจะอยู่ใน สอง วันนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาดนั้นเริ่ม balancing ขอบบน ขอบล่างของ balancing area คือ good trade location กรณีที่มันเบรกลงไปใต้ initial support มีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะ expand range ลงสู่ downside แต่ buyer ก็สามารถกลับเข้ามา active ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ support zone นี้ เนื่องจากว่า weekly ยังเป็น balance อยู่นะครับ เช่นเดียวกับฝั่งตรงข้าม ถ้าราคานั้นสามารถเบรกขึ้นไปเหนือ initial zone ได้ ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นภายในวันนี้ เนื่องจากว่าอยู่ไกลพอสมควร แต่ถ้ามันเบรกขึ้นไปก็มีสิทธิ์ที่จะ expand range ขึ้นไปสู่ upside แต่ seller ก็สามารถกลับเข้ามา active ได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่า weekly เป็น balance โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ weekly balance high ตรงนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ